ครับสวัสดีครับตอนนี้ผม อยู่ที่ตลาดสี่มุมเมืองนะครับ ตอนนี้เป็นตลาดทุเรียนนะครับขนส่งทุขายปลีกครับขายปลีกขายส่งนะครับทุเรียน เราจะมาดูข้างในครับว่าสำรวจราคากันนะครับวันนี้มาเช็คราคากันครับ ครับ ก็จะราคาเท่าไหร่นะครับ
เอาไปลงไหนเนี่ยโน
เขาบอกช่อง YouTube ครับ
อ๋อ YouTube เหรอ
ครับผม
จ้าจ้า
นะครับทุเรียน สุกหามก็มีครับ จะขายเป็นตะกร้านะครับเป็นเข่งครับ
แพ็กเกจ เบอร์หนึ่ง
ชัดเจนนะครับ ครับสอบถามนะครับแล้วเข่งนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบโล
เจ็ดสิบโล
น้ำหนักน้ำหนักหรือราคา
น้ำหนักเจ็ด ราคาเท่าไหร่ฮะ
ร้อยสี่ห้าเบอร์สวยเกรดหนึ่ง
เป็น หมอนทองใช่ไหมฮะ
ทอง เบอร์สวย
เจ็ดสิบโลนะครับตะกร้าหนึ่ง
เบอร์รองร้อยสามสิบ เบอร์กลางอ่ะ
ครับ
ร้อยสาม
มีเฉพาะหมอนทอง
หมอนทองก้านยาว ร้อยห้าสิบ ก้านยาวเลยก้านยาว ชะนีหมดแล้ว
ก้านยาวเข่งละ
ชะนี
กิโลกิโลละร้อยห้าสิบใช่ไหมครับ
โลละร้อยห้าสิบ
ครับผม
ก้านยาว ร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบมีสองราคานะ
ร้อยห้าสิบกับร้อยเจ็ดสิบ
ใช่เบอร์สวยร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
เบอร์รองร้อยห้าสิบ
ครับผม ร้านประกายทิพย์นะครับเจ๊อ้วนครับผมอยู่
ปากกายทิพย์เจ๊อ้วน เออนี่กองหนึ่ง
ตลาดสี่มุมเมืองครับ
สี่มุมเมือง
กองนี้ก็ใช่นะครับ อันนี้พวกหมอนทองนะครับนะ
หมอนทองจ้ะ
ครับ
ทุเรียนเนื้อหนึ่งเกรดเอ มีคุณภาพ
รับมารับมาจากไหนครับ
จันทบุรี
อ๋อเป็นทุเรียนจันทร์นะครับนะ
จ้าสัปดาห์นี้ทุเรียนจันทร์ทั้งนั้น
ครับ ขอบคุณมากครับ
จ้า
เดี๋ยวเรามาดูร้านต่อไปนะครับ
ฮัลโหลจ้า ดีจ้า
ขายเป็นเข่งนะครับ
เออเออเออกลาง
นี่มีแบ่งขายครับ
กลางมันหมดแล้วอ่ะตอนนี้ ลงไม่สวยหน่อย
เราจะเดินสำรวจเรื่อยๆนะครับ
เอาเนี่ยเนี่ยไป สองสามอ่ะ กินกินกันแต่ละกินกันได้หมดเลย
เก่งก็บอก เก่งก็บอกเงี้ยแม่แม่กินยาแบบนี้ซื้อไปให้แม่เขาเลย
เป็นหมอนทองนะครับ หมอนทองสุก แบ่งขายได้เลย
มีแบ่งขายค่ะ
อ๋อ หมอนทองโลเท่าไหร่ครับ
โลละร้อยสามสิบบาทค่ะ ถ้าเกิดสิบโลขึ้นไปร้อยยี่สิบ
อ๋อก็สิบโลร้อยร้อยร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบถ้าเกิดสิบโลขึ้นไป
อืม ครับผม
โอ้ธนาคารอะไร
ขายดีไหมครับช่วงเนี้ย
ก็ได้เรื่อยๆค่ะ
ครับผม
ไอ้นี่มันยังไม่ได้ไม่ได้ save ไว้
จะมีจะมีแต่หมอนทองใช่ไหมครับ
บอกมาใหม่
ใช่ค่ะ ร้านหนูมีแต่หมอนทองอย่างอื่น
รับมาจากไหนครับ
อันนี้มาจากจันทร์จ้ะ
จากจันทร์นะครับ เป็นทุเรียนจันทร์นะครับนะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ไปตันนะจะบอกไว้ให้ เอาไปเล่นไป
แต่ขายก็มีนะครับ โลละเก้าสิบครับ
เจ๊ดูนี่เจ๊ดูนี่
ร้อยสามสิบนะครับ
หยิบไปดูดิหยิบไปดูสิ
อ๋ออีมุ้ยเอาไว้ให้เมื่อวานน่ะ เนื้ออย่างดีเลย เอาไปเลยแหละสองเข่งอ่ะเด้ ไปโหลดมีคนยางกันดอกมุ้ยเว้ย เอาสิจ้ะ สามหาไป
ครับจะมีหลายร้านนะครับ
นั่นแหละบ้าเป็น เพราะว่าทุเรียนมันกล่องใหญ่แล้วก็มันร้อนข้างในก็มันจะแดงกล่องลูกมันแดงติดครับผม
หมอนทองครับโลละร้อย
ทุเรียนกล่องใหญ่ครับ ครับผมทุเรียนกล่องใหญ่เลยกล่อง แปดสีนี่มันเป็นตำหนิเขาเจาะจากสวนเขาดูเนื้อจากสวนเนื้อเราอยู่มากว่าจะสุกก็มันเน่าแล้วเราเป่าเป่าออกอันนี้มันจะห่า
กินได้เปล่าวะเนี่ย
ร้อยยี่สิบห้านะครับ
มนะปะ อืมมันจะมันห่าม
อันนี้หามหมดเลย
เปลี่ยนได้เลยเบอร์เปลี่ยนเบอร์เนี่ย
อันนี้ใช่ไหม
ใช่เลย
โอ้
ร้อยยี่สิบ เรียกเขามามีกินลาวิวมา
เนี่ยตรงเนี้ยตรงความ
ร้านใหญ่ครับ ขาย จำหน่ายทุเรียนคุณภาพ
ทุเรียนสุกแบ่งขายนะจ๊ะ
เนี่ยค่ะร้อยร้อยห้าสิบจะจับ
สอบถามหน่อยครับ เข่งละเท่าไหร่นะครับ
ครับผม อันนี้ก้านยาวส่งอยู่ร้อยแปดสิบบาทใช่ไหมครับเจ๊
ร้อยแปดสิบ
ครับ
กี่กิโลครับ
เข่งนี้ก็ประมาณร้อยโลครับ
ร้อยโลโลละร้อยยี่สิบห้านะครับนะ
ก้านยาวครับผม
ใช่ป่ะ เป็นก้านยาวครับ
ใช่ตามราคาเลยครับ นั่นร้อยสิบห้าบาทเบอร์กลางพี่
พวกนี้จะเป็นก้านยาวหมดเลยใช่ไหม
ไม่ไม่นี่หมอนทอง
นี่หมอนทองหมอนทองไซส์เล็ก
ครับ ไซส์เล็กอันนี้ไซส์กลางนั่นเบอร์สวย
ครับผม ร้อยสิบห้าบาทครับหมอนทองครับ
รู้ไหม
เป็นไซส์เล็กนะครับ ไซส์ประมาณโลครับโลโลหน่อยๆจะมีไซส์กลาง ไซส์ใหญ่นะครับ
ได้น้อยเดียวไม่ได้เดี๋ยวผมเลย
เราจะมาดูกันเรื่อยๆครับสอบถาม วันก่อนไปตลาดไทยมานะครับวันนี้ตลาดสี่มุมเมืองครับ มาดูราคากันครับ ว่าราคาจะเท่ากันหรือเปล่านะครับ กิโลกรัมกิโลละร้อยยี่สิบนะครับ เข่งขายขายยกเข่งครับ ก็จะมีมีตามไซส์ครับไซส์กลางก็ประมาณร้อยสิบห้านะครับ สุกแบ่งขายปลีกร้อยสี่สิบนะครับกิโลละร้อยสี่สิบ อยู่ที่ตลาดสี่มุมเมืองครับผม สุกครับ แต่ก็จะไซส์เล็กหน่อย
ชูสองนิ้วด้วยไม่ใช่
นี่พามาสำรวจราคานะครับที่ตลาดสี่มุมเมืองครับทุเรียนนะ เยอะครับ ทุเรียนเยอะแยะเลยครับ เสียงอาจจะเบาไปหน่อยนะครับเพราะไมค์อยู่อีกด้านหนึ่งครับผม เราจะสำรวจกันอีก ไปเรื่อยๆครับ สูงกิโลเท่าไหร่ครับ โลเท่าไหร่ครับ ร้อยห้าสิบ ขายยกเข่งนะครับนะ สุกแบ่งขายครับ แต่ไม่บอกราคาแล้วครับ สอบถามนะครับ ครับผม เข่งละกี่กิโลครับ
ประมาณ
ร้อยโล ขายยกเข่งนะครับนะ ราคาเท่าไหร่ครับเข่งเนี่ย
พี่ถึงเท่าไหร่
ร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบบาท
อ๋อ โลโลละร้อยสามสิบ
ใช่ครับ
จะเป็นหมอนทองนะครับ
เป็นหมอนทองครับ
รับรับมาจากไหน
รับมาจากจันทร์พี่
เป็นทุเรียนจันทร์
ใช่ครับ
ครับผม เยอะครับมีหลายร้าน สุกขามก็มีนะครับ เข่งละร้อยร้อยกิโลนะครับ ตามไซส์ตามราคาครับผม ราคาก็อยู่ประมาณร้อยสามสิบร้อยสี่สิบนะครับ ที่ตลาดสี่มุมเมืองครับ เสียงอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่เพราะไมค์อยู่ด้านหน้านะครับ ขออภัยด้วย
เมื่อวานกับวันนี้ไงแกะไม่ได้เหรอ ทำไมคะตอนนั้นก็เปลือกบางก็ต้องเป็นนี้ละลาย
เช่นนี้ครับ
เออ คือมันสุกช้าหน่อยคือเปลือกมันบาง
เช่นนี้นี่กิโลเท่าไหร่ครับ
แปดสิบค่ะ
กิโลแปดสิบ
แปดสิบ
อ๋อครับ ขายยกเข่งนะครับ
เออเปลือกบางมันสุกช้าหน่อย
ขายดีไหมครับช่วงนี้
ดีค่ะ ใช่
ไม่มีผลกระทบนะครับ มี
มีแล้วไม่ได้
ใช่ถ้าอ่อนมันจะสีขาว
ว้าว
ใช่
ร้านใหญ่นะครับ ร้านอะไรครับบอกได้นะครับ
ก้อยเตี้ย
ร้านนี้นะครับ ก้อยเตี้ยครับ ใครสนใจก็มาได้นะครับตลาดสี่มุมเมืองครับผม ร้านอยู่มุมมุมหน่อยครับ เนื้อถั่วครับลูกไม่ลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับไซส์กลาง ก็มีอยู่หลายร้านนะครับ นี่ทุเรียนอานนท์ครับ ทุเรียนสุกนะครับขายเป็นเข่งก็ขายเป็นเข่ง นะครับก็อยู่ ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบก็มีครับร้อยสามสิบก็มีนะครับตามขนาดครับตามไซส์ จะเป็นหมอนทองนะครับ ส่วนชะนีก็ ยกเข่งกิโลละแปดสิบก็มีครับผม เป็นร้อยสิบ ถ้าใครที่สนใจนะครับ มาได้ครับตลาดสี่มุมเมืองครับผม ก็จะเป็น ร้อยสิบห้านะครับกิโลกรัมละร้อยสิบห้า อยู่ที่ตลาดสี่มุมเมืองนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ช่องอีสานได้เกิดด้วยนะครับจะพาไปดูตลาดไหน อีก ก็ติดตามกันได้เลยนะครับ
ลอนที่จะสาขาอย่างว่าเราเนี่ยสาขาลอนที่มาเลยอย่างเจ้าเนาะ
ครับ ไปก่อนละครับบ๊ายบาย